ครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ครับผม และเช่นเคยครับผมก็จะเป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 22 ตุลาคม 2568 ครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำการใดๆนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลังสำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่าน โชคดีนะครับผม ดีใจกับ FC พี่น้องด้วยนะครับผมในทุกๆวันนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขราชแล้วเกิดนะครับผมนำไปใช้งานแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับตนเองในทุกๆวันนะครับก็ขอแสดงความดีใจจริงๆครับผมด้วยความจริงใจเนาะนะครับขอให้ทางช่องเลขราชเป็นแนวทางนะครับให้กับพี่น้องนะครับในทุกๆวันครับเป็นอย่างดีครับผมนะครับเอาละครับทีนี้เรามาดูนะครับผมผลงานแนวทางนะครับของเมื่อวานนะครับเป็นอย่างไรบ้าง เลขนาคราชวันที่ 21 ตุลาคม 2568 แนวทางนอยรวมวันที่นะครับ 21 ตุลาเป็นอย่างไรครับมาเช็คกันครับ ผมวางสายรูดไว้ 678 นะครับใน 678 นั้นนะครับ สถิตินะครับผมจะเช็คสถิติแค่ 7 หน่อยนะครับที่เหลือนะครับเขาสามารถใช้กับหน่อยทุกหน่อยตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับแต่ผมเช็คสถิติให้แค่ 7 หน่อยเนื่องจากนะครับเป็นช่วงเวลาที่สะดวกกับผมนะครับใน 7 หน่อยนั้นมีหน่อยใดบ้างล่ะก็มีฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผม7ฮานอยเนาะใน 7 ฮานอยนั้นสายตัวลูดสายตัวช่วยสายออกกำลังกาย วางไว้ 6 7 8 มากี่ครั้งมาดูครับ 6 นั้นมา 5 ครั้งครับ 6 มาหน่อยใดบ้างนะครับ6มาที่ 8 6V 7 6V 6 6 สาและ 6 3 พัดนะครับมาทั้งหมด 5 ครั้งนะครับดีใจ FC ด้วยนะครับสายออกกำลังกายสายตัวลูดนี้นะครับเดินดีทุกวันครับผมส่วน 7 ครับใน 7 นอยมาหน่อยได้บ้างครับ 7 มาที่นะครับผม97 ปกติ 7 6V นะครับมา 2 ครั้งนะครับผมนะครับก็มาหน่อยที่พี่น้องชอบนะครับผมนะครับ 8ครับ8มาทั้งหมด4ครั้งมานอยใดบ้างครับมานอยเฉพาะกิจ38ครับผม มานอยกาชาติ85ครับผม มานอย VIP ครับผม86ครับ มาทั้งหมด3นอยนะครับ มาทั้งหมด3นอยไหม1 2 3มาที่81ด้วยครับ81ปกตินะครับนี่ครับไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังจริงๆในแต่ละวันนะครับผมสายลูดสายออกกำลังกายนะครับสายตัวช่วย ในเมื่อเห็นสายลูด สายตัวช่วยนี้ เดินดีแล้วคู่เจาะจะเดินดีไหมเรามาดูกันครับ ใน7นอยนั้นนะครับคู่เจาะเข้าตัวใดบ้างนะครับเข้าไปที่66สา36พัด81ปกติ38เฉพาะกิจ67 VIP 68 VIP ครับเข้าไป1 2 3 4 5 6 6คู่เจาะนะครับ6คู่เจาะใน7นอย นะครับ ก็ถือว่านะครับ เป็นแนวทางที่ดีกับพี่น้องทุกๆวันจริงๆนะครับ ก็ดีใจอีกรอบที่3ที่4เลยครับผมนะครับ ทีนี้คือชุดเต็มแล้วมาดูชุดงบน้อยนะครับงบน้อยสำหรับจัดทำขึ้นมานะครับสำหรับงบน้อยนะครับ สายรูดวางไว้6กับ8 6กับ8 6ก็มาทั้งหมด5ครั้ง8มาทั้งหมด2ครั้งก็เป็น7ครั้งใน7นอยนะครับ คู่เจาะ6คู่มาตัวใดบ้างครับมาที่6 6สานะครับ 67V 83กิจ68 VIP และ36พัฒนาครับ ครับผมนี่คือแนวทางนะครับผมของ หน่อยเมื่อวานนะครับผม ก็ถือว่านะครับผม ดีถึงดีมากนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับดีถึงดีมาก นะครับเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วนะครับผม นะครับก็ขอแสดงความดีใจอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ถือว่า นะครับดีใจกันรัวๆเลยครับผม ไปดูของแนวทางวันที่22ตุลาคมของวันนี้ครับเป็นอย่างไร นี่ครับนี่คือแนวทาง นะครับต้องขออนุญาตอ่านนะครับเพราะว่านะครับ พี่น้องที่พิการทางสายตาท่านชมอยู่ด้วยนะครับผมนะครับให้โอกาสกันเนาะ มาดูครับ เลขนาคราชวันที่22ตุลาคม2568แนวทางนอยรวม วางรูดไว้5 6 7นะครับ5 6 7นอยรวมนี้ใช้ได้กับนอยตลอดทั้งวันนะครับเป็นแนวทางตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับผม คู่เจาะมีคู่ใดบ้างนะครับมีทั้งหมด12คู่นะครับ มี58 57 52 50 56 35 36 78 72 70 02 12 ครับ ตรงนี้คือนะครับผมพี่น้องนำไปใช้กับหน่อยทุกหน่อยที่พี่น้องชื่นชอบนะครับ นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นที่พี่น้องชื่นชอบ นะครับชอบตัวใดแนวทางอย่างไหนนะครับผมพี่น้องก็ไปทำสถิติดูนะครับผมก็จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเองนะครับผมก็จะเห็นประโยชน์สิ่งที่ผมวางไว้ให้นะครับ ทีนี้ เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับมาดูส่วนของ7หน่อยที่ระบุไว้7หน่อยเลยนะครับคือส่วนของข้างล่างที่ทำไว้สำหรับ FC พี่น้องงบน้อยนะครับ ใน7หน่อยนี้นะครับตรงนี้ ใน7หน่อยนี้คัดเหลือแค่นะครับ6คู่เจาะนะครับ6คู่เจาะ กับ2ตัวรูดนะครับ ตัวรูดนี้ก็นะครับ มี5กับ7นะครับมี5กับ7จาก3ตัวนี้เหลือ5กับ7จาก12คู่เหลือ6คู่ดังนี้ครับผม นะครับ เหลือ57 52 56 72 36 76ครับผม นะครับนี่คือแนวทางทั้งหมดนะครับ ของหน่อยวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบใจถูกใจยังไงเห็นว่าแนวทาง เลขนาคราชนะครับเป็นแนวทางที่ดีกับพี่น้องแล้วนะครับผม ก็ขอนะครับขอกำลังใจกับพี่น้องนะครับผม ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์นะครับกดติดตามทางช่องเลขราชด้วยครับผมนะครับ แล้วก็นะครับผม สนับสนุนช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือนะครับเข้าไปกดซื้อสินค้าในตะกร้านะครับทาง TikTok นะครับชื่อว่าเลขนาคราชช็อปได้นะครับ ส่วนสินค้าของช่องนะครับเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปฮานอยวันที่ 22 ตุลาคม 2568 ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ